ร้องเรียนร่วมกัน คู่รักดารานักแสดงและผู้ประกาศสาวช่องดังนก อุษณีย์-ม่วย-นิธิตรา ควงคู่แจ้งความปอท.โดนเอารูปไปตัดต่อโปรโมทเว็บพนันออนไลน์ เวลา 15 นาฬิกาวันที่ 2 สคนางสาวอุษณีย์ วัฒนะอายุ 42 ปีนักแสดง พร้อมด้วยม่วย นิธิตรา ชาวพยัคฆ์ผู้ประกาศข่าวท็อปนิวเข้าพบร้อยตำรวจเอกหญิงธีรนาถ ลิ่มศิริกุล รองสว สอบสวน กก3 บกปอท.แจ้งความกรณีถูกนำภาพไปใช้โปรโมทเว็บพนันออนไลน์ จนเกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของทั้งสองคน ขณะที่ม่วย นิธิตรา ชาวพยัคฆ์ผู้ประกาศข่าวสาว ช่อง JKN 18 ท็อปนิวกล่าวว่า ตนถูกเว็บพนันออนไลน์นำภาพไปใช้โปรโมทเว็บไซต์ จนเกิดความเสียหายแก่ภาพลักษณ์โดยเนื้อทางที่เว็บพนันออนไลน์ดังกล่าว มานำมาเผยนั้น จะเป็นคลิปวิดีโอการขานเสนอเกี่ยวกับนอทลอตเตอรี่พลัสแต่จะมีการตัดเนื้อหาบางช่วงบางตอนออกทำให้เนื้อหาบิดเบือน เป็นลักษณะการชักชวนเล่นพนันออนไลน์ของเว็บดังกล่าวอีกทั้งบุคคลที่โพสต์คลิปวิดีโอยังใช้โปรไฟล์เป็นรูปภาพของนอทลอตเตอรี่พลัสอีกด้วย ทราบเรื่องเพราะมี FC ส่งภาพมาให้ดูเนื่องจากเข้าไปเล่นเกมแล้ว เห็นเว็บไซต์ดังกล่าวนำภาพตนเองมาใช้โปรโมทพอกดคลิกเข้าไปดูก็เป็นคลิปวิดีโอสกู๊ปข่าว แต่มีการตัดต่อคำพูดของตนเอง ซึ่งหลังจากทราบเรื่องก็รู้สึกตกใจอย่างมาก ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับตนเอง เนื่องจากอาจทำให้คนที่ไม่รู้เกิดความเข้าใจผิดได้ ส่วนนก อุษณีย์ก็ถูกอีกแพลตฟอร์มที่บัญชีชื่อว่า p a n i.ka โพสต์รูปตนเอง พร้อมข้อความระบุว่าข่าวด่วนจับแล้วนก อุษณีย์ DSA ตรวจสอบดาวทิกตอกไฮโซสาวผู้ติดตาม 986 36K คนถูกใจ 15.8M ใช้ชีวิตหรูหรา ร่ำรวยขับรถสปอร์ตทำธุรกิจไลฟ์สดขายของแต่ไม่มีใครกล้าพูด ข้อความดังกล่าวมีชื่อของเว็บพนันออนไลน์อยู่ด้วยอาจทำเกิดความเข้าใจผิด จึงชวนกันมาแจ้งความปอท.ให้ช่วยสืบหาคนร้าย มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ด้านพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอรองโฆษกตำรวจกล่าวว่า การกระทำของเว็บไซต์พนันออนไลน์ ที่เอารูปของบุคคลอื่น ไปตัดต่อแอบอ้าง เพื่อการโฆษณานอกจากจะเป็นความผิดตามพรบการพนันพุทธศักราช 2478 มาตรา 12 แล้ว ยังจะเข้าข่ายเป็นความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 16 ในความผิดฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไป อาจเข้าถึงได้ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏเป็นภาพของผู้อื่น และภาพนั้นเป็นภาพที่เกิดจากการสร้างขึ้น ตัดต่อเติม หรือดัดแปลง ด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์หรือวิธีการอื่นใด โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชังหรือได้รับความอับอาย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีและปรับไม่เกิน 200,000 บาทอีกด้วย สำหรับพี่น้องประชาชนที่ถูกแอบอ้างนำภาพไปใช้ในการสร้างบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ปลอม หรือนำไปใช้ในการโฆษณาโดยไม่ได้รับความยินยอม ให้ดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. แจ้งความแจ้งทันทีที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน 2. Report รายงานไปยังผู้ให้บริการโซเชียล 3. บอกเพื่อนญาติสนิทมิตรสหายเพื่อไม่ให้ถูกหลอก สุดท้ายนี้หากพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายจากอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสามารถแจ้งความร้องทุกข์ได้ที่ศูนย์รับแจ้งความออนไลน์บนเว็บไซต์ www.tpoliceland.go.th หรือสายด่วน 1441 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง